ปากไม่เป็น ไอ้แมทผิวปากไม่เป็น
<laughs> เบียร์ ขอสองนิ้วหน่อยนะ ไอ้ลงรายการลง อ่าเอ่อพูดคำกันเองครับ
เดี๋ยวบอยน้ำเปล่า
<laughs>
เนี่ยน้ำเปล่าเขาเมาได้
<laughs>
ทำอะไรปะวะ
มันเอาสองเพลงมาผสมกันได้ครับ เออ มันยอดมากเลยครับ มันเอาเพลงอะไรมารวมกันไอบี เอาขอขอตบมือหน่อยครับ เพลงจบแล้วครับ โอเคครับ
ขอขอบคุณสำหรับกระดูกไก่แล้วก็ไก่ทอดคืนนี้นะฮะแล้วก็แหนมปลาโยนอีกหนึ่งจานนะครับ
ครับ โอ้โหแม่งมั่วมากเลยอะครับ เลบีโกเฮียอะไรก็ไม่รู้